เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ย่างแห้งดีแห้งขนาดย่างเป็นคู่กันเลยหุ่นอุ้มกันย่างสบาย บ่มีอุปสรรค หมาบ่หลายเท่านี้ ดู สองมีจุงพญาอุด นึกไม่อยู่แล้ว รถมาแล้ว
เพชรย่างดีเลย
ย่างดีย่อยๆเลย กับบรรยากาศยามค่ำๆนะคะ ออกหาเลาะ หุ่นคุณชายทอง อันนี้เร็วๆมาหยัง โอ้ย คนละว่าตาสิมาหยัง เฝ้าแห้ง เฝ้ามาหาต้นไม้ เฮ้ยเฮ้ย ขอถูจักหน่อยก่อน ถูถู ขั้นขั้น พักนะคะ เด็กๆพักก่อน พักถาก่อน ถาพี่อุ้มก่อนถ้าเผื่อกับมิตรสิไปอย่างเดียว <laughs> เพชรเริ่มจะปกติแล้วนะคะ แผลกับบ่เก็บค่ะเศร้าเก็บแล้วบ่มีหมองเก็บแล้ว อันที่11ก็
ลูกน้องแม่
สิได้แก้แล้วค่ะ เฮ้ยเฮ้ย คัน คันแห้งคันแห้งโอ้ยโบขาดบ่ยั่งดอกบ่ยั่งขาดหมด ฮะ ขาดหมด
อยู่ทั้งบ้าน
<laughs> ขาดหมดแล้วไปไป
มา แล้วเราไป
ยังแล้ว แล้ว <laughs> ไปเลย รถพนะข้างหน้า เพิ่นสิเลี้ยวใส่ละคือบ่ตีไฟเลี้ยว เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เอามาแล้วเท่านี้ พุ่น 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 <laughs> สามี อ้าย อุ้มหลุดมือ ตัง ตัง <laughs> เออ พ่อใหญ่อูด ตัง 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 อย่านักเลง อย่านักเลง ตัง เจ้า ไปแล้ว ตัง ที่เขาควาย ตัง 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 หลุดมือไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ตัง ตัง รถเขาแล้วนั่น รถ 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 วัน ตีกันเลย โอ้ย บ่แม่นไล่จับอุ้มเด้อพี่น้อง ไล่จับมีตัง เหี่ยแตกเลย โอ้ย คักหลาย แล่น แล่นหูหลูบเลย อุ้มก็เฝ้า โอ้ย อยากกินบักนัด เดี๋ยวรถเพิ่นก็มาส่งดอก
ตัง
ตัง พ่อใหญ่อูด
ม่วน เพิ่นก็บ่กล้าเขาเลย
เออ เพิ่นก็แล่นอย่างเดียว
แล่นหนี
แล่นหนีเขา เพิ่นแถมยังสิอันจอดถ่าให้อุ้มซอยอีก นักเลงแฮง นักเลงกระจอก นักเลงยังกระจอกแท้ ฮะ
ไป ไป ซ้าย ซ้าย ขวา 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 อยู่ขวาเลย อุ้มเลย
ไป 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 โอ้ย โอ้ย เจ้า เมื่อย นักเลง นักเลงหยัง นักเลงบ่คือ ให้อุ้มซอย รถเพิ่นเด้อนั่น หมา คุณนาย คุณนายหลุดมือพ่อใหญ่อูด แล่นจนว่า ออกกำลังกายนะคะ <laughs> อุ้มออกกำลังกาย แล่นซอยตัง กลับบ้านแล้วนะคะ เออ แต่ย่างจังซี่ก็สบายแล้ว บ่ต้องวนหน้าวนหลังกัน ทางพี้เสียงหมาเห่าอีกแล้ว อีกจุดหนึ่งหม่องนั้น
เดิน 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 อุ้ม เดิน
อีกจุดหนึ่ง
เดิน
ไป ไป
เดี๋ยว
กับบรรยากาศยามค่ำๆนะคะ ค่ำแล้วพี่น้อง พุ่นเพิ่นเปิดไฟแล้ว เฮ้ย หลายแอเล่เลย บางหนึ่งเรียน ไป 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 สิไปหยังแกล่ะ ไปหาผู้บ่าว
มา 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 มา
ค่ำแล้ว บ่ต้องไป
ไป ไป
เอ้ย โอ้ย จะมีหยังดีเนาะ ลูกสาวข่อยจังสิแล่นเข้า ฮะ โอ้ย จะมีหยังดี ลูกสาวข่อยจังแล่นใส่ แล่นใส่ผู้บ่าว โอ้ <laughs> อยากมาอยู่บ้านผู้บ่าวแล้ว โอ้ย ลูกข่อย แล่นเลย
มาหาผู้บ่าวบ่
เออ อยากมาหาผู้บ่าว เออ มาอยู่ได้ใจยาแต่ยามันถึกใจ เออ ไป ไป
ว่าเลยครับ เอา
เอิ้น เอิ้นไว้ก็บ่อยู่ แล่นเข้ามารัวๆโลด มาหาผู้บ่าวบัวงาม <laughs> ยากนำหมา บ่ได้ยากนำช้าง <laughs> โอ้ย ไปเยี่ยวใส่หัวจิงไข่เบิด <laughs> แซ่บคักเลยล่ะ นัวขนาด เผ็ด <laughs> นัวขนาด ไป ไป ไป
มา มา มา
ไปเร็วๆ โอ้ย บ่อยากไปแล้วพี่น้องเอ้ย เออ เดี๋ยวไปถามพ่อใหญ่รุ่นก่อน พ่อใหญ่รุ่นสิขายบ่บัวงามนี่ สิเอามาอยู่เป็นหมู่นี่ <laughs> คักหลายแวเขาโลด รถเพิ่นเด้อ มา
ลูกน้องหลายแท้
ลูกน้องหลาย เฮ็ดอีหยังเนาะ คืออันเสือสิงเต็มหน้ารถแท้ โอ้ ลูกน้องเจ้าทั้งหน้าพู้นแล้ว พู้นสิต่อสู้กันไปยัง
ออกทางหน้าบ้าน
อยู่ติ ไปแล้ว ไปในเจ้าของแล้ว เนี่ย เอิ้นใส่ทองอีกได้ มา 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 มาแล้ว มา เออ อีหยังล่ะ เข้าไปหมดแล้ว เด้อ มาเด้อ มาเด้อ เครียดแล้ว <laughs> เอ้ย สิไปหาผู้บ่าว เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว <laughs> ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณโครงการคชอาณาจักร ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ